ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cinema Daily นะครับวันนี้เราพาออกมานอกสถานที่กันนะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่ไว้วางใจใน Theater House แล้วก็ทำกับเรามาอย่างยาวนานเลยทีเดียวครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณพงศักดิ์นะครับเราได้ขออนุญาตคุณพงศักดิ์เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะมาขออนุญาตถ่ายทำห้อง Home Theater ของคุณพงศักดิ์นะครับที่บิวห้องทั้งหมดโดย Theater House นะครับผมโดยห้องนี้เนี่ยเราเริ่มทำตั้งแต่บ้านยังก่อสร้างไม่เสร็จเลยนะครับจนมาแล้วเสร็จสวยงามอย่างที่เห็นกันเลยนะครับผม โดยพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นบ้านทั้งหมด4หลังนะครับแล้วก็บังเอิญที่ทั้ง4หลังเนี่ยเป็นลูกค้าของ Theater House ทั้งหมดเลยนะครับผมโดยเมื่อกี้ผมแอบเช็คราคามานะครับว่ามูลค่าบ้านตรงนี้นะครับไม่ต่ำกว่า500 ล้านบาทเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพงศักดิ์ที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นลูกค้าที่น่ารักของ Theater House นะครับผมคุณพงศักดิ์รู้จัก Theater House มานานหรือยังครับ
รู้จักมาได้ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ
ครับผมคุณพงศักดิ์รู้สึกยังไงกับการ service การบริการของ Theater House บ้างครับ
คือตอนแรกจะสร้างบ้านก็ไปปรึกษาคุณหนุ่มก่อนว่าขนาดห้องควรจะยังไงดีกว้างยาวสูงอะไรยังไงมีสเปคอะไรยังไงแกก็วางแบบให้แล้วก็ปรึกษาเรื่อง system ที่จะมาลงแกก็บอกว่าบ้านเนี่ยอีกหลายปีกว่าจะเสร็จเพราะว่ามันต้องใช้เวลาก็แกก็เลยวางสเปคคร่าวๆว่าเป็นระบบว่าทั้งฟังเพลงด้วยก็เป็นระบบ 7.2.4 ก็ทีนี้แกก็เลยบอกว่างั้นก็เดินสายก่อนละกัน
อืมครับ
เดินสายทิ้งไว้ก่อนแล้วพอตกแต่งจะทำอะไรต่างๆนี่ก็ค่อยมาดูเรื่องเครื่องเสียงนะว่าจะลงยี่ห้อไหนสเปคยังไงอะไรยังไง
อืมครับผมโอ้อย่างนี้ก็ใช้เวลานานเลยทีเดียวนะครับผมของคุณพงศักดิ์คือห้องเป็นแบบว่าสไตล์ home theater ใช่ไหมครับ
อืมอืม
รวมแบบดูหนังฟังเพลงด้วย
อืมอืม
แล้วตอนติดตั้งนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วครับผม
คือบ้านกว่าจะสร้างเสร็จก็ 3-4 ปีก็เป็น step มาเรื่อยๆพอโครงสร้างเริ่มเสร็จก็เริ่มเดินสายก่อน
อืม
แล้วพอเดินสายเสร็จปุ๊บก็จะตกแต่งภายในก็ทีนี้ก็ต้องลงรายละเอียดแล้วว่าวัสดุบุผนังจะเป็นยังไงอะไรยังไงทีนี้ก็ให้แกออกแบบเต็มที่แล้ว
ครับ
พอเสร็จก็ประมาณหลังจากนั้นก็ประมาณปี2ปีเสร็จก็ถึงจะเอา system มาลงมา set up ก็ perfect ครับ
แต่เมื่อกี้ที่แอบเข้าไปฟังผมรู้สึกว่าห้องคุณพงศักดิ์นี่เสียงดีมากๆเลยนะครับผม
ครับครับก็แกออกแบบเก่งนะฮะคิดว่าแกออกแบบได้เก่งแล้วก็เลือกวัสดุที่ดีแล้วก็ราคาก็สมเหตุผล
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณคุณพงศักดิ์มากๆเลยนะครับ
ครับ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 
ที่เป็นลูกค้าที่น่ารักของ Theater House มาตลอดเลยนะครับผมแล้วก็ยังไว้วางใจในการบริการการทำงานของ
ครับครับครับ ครับ
Theater House นะครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ครับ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 
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมห้องของคุณพงศักดิ์กันนะครับว่าระบบในห้องของคุณพงศักดิ์เป็นยังไงบ้างนะครับผมรวมถึงการออกแบบการตกแต่งภายในนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง home theater ของคุณพงศักดิ์เรียบร้อยแล้วนะครับห้องคุณพงศักดิ์เนี่ยมีขนาด54ตารางเมตรนะครับผมหรือว่ากว้าง6เมตรยาว9เมตรนะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านชมรอบๆห้องนะครับผม ที่เห็นตรงนี้นะครับผมคือลำโพง B&W รุ่น 802D3 ครับเป็นลำโพงที่โดดเด่นทางด้านการฟังเพลงนะครับผมแล้วก็ยังสามารถเอาไว้ใช้ดูหนังได้ด้วยนะครับโดยระบบของห้องคุณพงศักดิ์นะครับคือระบบ 7.2.4 นะครับคือมีลำโพงทั้งหมด 11 ตัวนะครับกับซับอีก 2 ลูกนะครับในวันก่อนนะครับมี notification ขึ้นมาใน Facebook นะครับว่าห้องนี้นะครับ ครบรอบ 4 ปีแล้วที่เราได้เข้ามาออกแบบเดินระบบวางสายติดตั้งร้อยท่อเก็บงานทั้งหมดนะครับจน ลูกค้าเข้ามาพร้อมใช้งานเลยนะครับโดย Theater House เราเนี่ยเริ่มทำตั้งแต่เริ่มนะครับจนถึง จบวางระบบเรียบร้อยนะครับผมเรียกได้ว่าทำเป็น turnkey เลยทีเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับห้องที่เราพามาชมในวันนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะมีห้อง home theater หรือห้อง home cinema สักห้องหนึ่งนะครับ Theater House ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับตั้งแต่เริ่มก่อสร้างยันจบงานเลยทีเดียวครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณพงศักดิ์มากๆเลยนะครับผมที่เป็นลูกค้าที่น่ารักและก็อนุญาตให้เราได้เข้ามาถ่ายทำในห้องและก็ในบ้านนะครับผมยังไงวันนี้ผมขอฝากFacebook Fanpage นะครับSubscribe ที่ YouTube นะครับผมแล้วก็ฝากเบอร์โทรติดต่อของ Theater House ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมกวิน Theater House กับรายการ Cinema Daily นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ